สนับสนุนโดย หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss ค่ะ เจาะตลาดหุ้นภาคเช้าวันนี้กับหมวย THANAWAN PANTHACHOT นะคะ และนักวิเคราะห์รับเชิญของเราค่ะ คุณรณกฤต สารินวงศ์จากบริษัทหลักทรัพย์คันทรี่กรุ๊ปสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาดูหุ้นกันก่อนนะคะ เช้านี้นะคะ หลังจากที่เมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมคะดัชนีหุ้นไทยนั้นขึ้นไปทดสอบถึงระดับ 1,619 จุดนะคะ แต่ว่าไม่สามารถปิดยืนเหนือ 1,600 ได้นะคะ มาปิดที่ 1,599 ค่ะ เช้านี้ย่อต่อนะคะ มาดูกันค่ะ ดัชนีล่าสุดลงมาแล้ว 2.89 จุดนะคะ ลงมาที่ระดับ 1,596.92 จุดนะคะ มูลค่าการซื้อขายในทีนี้ 4,500 ล้านบาทค่ะ ปตท.ย่อ 2% นะคะ TRC บวกขึ้นมา 3% สผ.ลงมา 2% ค่ะ True Corporation บวกเล็กน้อย VNG นะคะขึ้นมา 2% ราคาน้ำมันในตลาดโลกเช้านี้นะคะ ย่อตัวลงมาต่ำกว่า 50 เหรียญอีกรอบหนึ่งสำหรับ WTI ค่ะไปดูตลาดหุ้นในฝากฝั่งของต่างประเทศกันนะคะ ดาวโจนส์เมื่อคืนนี้ขึ้นมาแค่ 6 จุดนะคะ NASDAQ ลงไปเล็กน้อยค่ะ S&P ติดลบลงไป 8 จุดนะคะ ส่วนฝั่งของยุโรปค่ะฟุตซี่ลอนดอนลงไป 11 จุดนะคะ CAC ฝรั่งเศสบวก 18 ค่ะ DAX เยอรมนีขึ้นมา 20 จุด ตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียเช้านี้โตเกียวลงไปแล้ว 143 จุดค่ะ ห่างเซ็งฮ่องกงนะคะบวกขึ้นมา 183 จุดค่ะไว้ได้ไต้หวันลงไป 38 จุด ตลาดหุ้นของอินโดนีเซียลง 15 มาเลเซียลบ 6 โซลร่วงลงมา 13 จุดนะคะ มาที่ SET Index ของบ้านเรากันค่ะ 1,597.44 จุดนะคะคุณรณกฤตคะ มีมุมมองยังไงบ้างคะ เรามีโอกาสลุ้นขึ้นไปยืน 1,600 ไหมคะ
ก็ยังมีโอกาสทดสอบระหว่าง 1,600 นะครับถึง
ค่ะ
1,605 จุดได้อยู่นะครับแต่ว่าแรงกดดันจากราคาน้ำมันอย่างชัดเจนนะวันนี้นะครับแรงกดดันมีมากขึ้นก็อาจจะทำให้ดัชนีนั้นมีการย่อตัวสักช่วงสั้นๆเกิดขึ้นนะครับแล้วก็การย่อตัวของเซ็ตนั้นก็ลุ้นกันว่าไม่ควรจะต่ำกว่า 1,580
ค่ะ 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 1,580 นะคะเป็นแนวรับแล้วก็ไม่ควรจะต่ำกว่า
ครับ ไม่ควรจะต่ำกว่าตรงนั้นเพราะถ้าเกิดต่ำกว่า
ค่ะ
1,580 เนี่ยการปรับฐานอาจจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดย่ำๆอยู่แถวนี้ก็ไม่เป็นไรกลยุทธ์สำคัญคือว่าดัชนีวันนี้ไม่ควรจะปิดต่ำนะครับ
ค่ะ กว่า
ไม่ควรจะปิดต่ำกว่าเปิดนะฮะ
อ๋อ ไม่ควรจะปิดต่ำกว่าเปิดก็คือ
ครับดูง่ายๆครับถ้าเกิดปิดต่ำกว่าเปิดก็จะมีการปรับฐานต่อในวันรุ่งขึ้น
ค่ะ คือเปิดนี่คือเราเปิดมาที่ประมาณ 1,598 ประมาณนี้เหรอคะ
ครับใช่ครับไม่ควรจะปิดต่ำกว่าเปิดนะฮะนี่เป็นกลยุทธ์ทางด้านเทคนิคครับ
ค่ะ อ๋อค่ะแล้ว ค่ะ แนวต้านล่ะคะ อยู่ที่เท่าไหร่คะ
ก็จะเป็น 1605 ครับแล้วก็
1605
1610 นะครับ
1610ค่ะ
สังเกตดูให้ดีว่าตอนนี้ 1,600 ยังเป็นอาถรรพ์อยู่นะฮะยังไม่ยอมหายง่ายๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ากับว่าตรง
ค่ะ ค่ะ
1,600 หรือ 1,600 ต้นๆเนี่ยยังเป็นแนวต้านอยู่ครับ
ค่ะ แสดงว่าคือถ้าเราไม่ควรปิดต่ำกว่าเปิด
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้ว มันเปิดค่อนข้างจะ sideway เหมือนกัน
ใช่ครับ
อย่างนี้คือโอกาสการปรับฐานก็มีมากสิคะ
ยังมีโอกาสอยู่ครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้นตลาดอยู่ยังบอกอะไรได้ไม่มากเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าให้ดูช่วงราคาใกล้ปิดของตอนเย็นนะครับว่า
ค่ะ
ถ้าตอนเย็นนี้ราคาปิดต่ำลงเนี่ยวันรุ่งขึ้นนั้นก็ควรจะถือหุ้นน้อยหน่อยครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นแนวรับนะคะยังย้ำกันที่ 1580 นะคะส่วนแนวต้านอยู่ที่
ครับ
1,605 จุด 1,610 จุดนะคะตอนนี้เซ็ตพลิกกลับมาบวกแล้วนะคะคุณผู้ชมคะ 1,599.97 จุดนะคะขึ้นมาประมาณเล็กน้อยเท่านั้นค่ะกลยุทธ์ช่วงนี้ถ้าสมมุตินะคะยืน
ครับ
1,600 ได้ต้องถือหุ้นขนาดไหนคะ
ครับผมยังคงมองว่าตลาดยังมีความผันผวนอยู่นะครับจะเห็นว่าตรง
ค่ะ
1,600 เนี่ย พยายามจะยืนได้หลายวันแล้วแต่ก็ยังยืนไม่อยู่นะครับเพราะฉะนั้นนักลงทุนตอนนี้ยังไงก็ตามเนี่ยเน้นการ
ค่ะ ค่ะ
trading ไว้ก่อนเพราะว่าตลาดหุ้นยังมีหลายปัจจัยเสี่ยงทีเดียวนะครับ
ค่ะ fund flow ต่างชาติเป็นยังไงคะเห็นยังคงซื้อสุทธิต่อเนื่องเมื่อวานรู้สึกจะซื้ออยู่กลุ่มเดียวเลย
ครับ ครับ ใช่ครับว่าซื้ออยู่กลุ่มเดียวคงเป็นกลุ่มที่ผลักดันขึ้นมาเพราะว่าหุ้นกลุ่มพลังงานและธนาคารขึ้นมายืน
ค่ะ
นะครับแต่ว่านักลงทุนต่างประเทศเองเขาก็มีความระมัดระวังอยู่เพราะว่าบ้านเรานั้นตัวเลขเศรษฐกิจบ้านเรายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นยังมีความเสี่ยงอยู่นะคะคุณผู้ชมคะยังไงก็ตามค่ะเราต้องไปลุ้นกันต่อเนื่องนะคะแล้วก็ต้องไปดูท้ายตลาดด้วยค่ะว่าจะสามารถปิดยืนอยู่เหนือระดับประมาณ 1,508 1,599 จุดได้หรือไม่นะคะแล้วก็แนวรับเบื้องต้นคุณรณกิจให้ไว้ที่ 1,580 จุดส่วนแนวต้าน 1,605 จุด 1,610 จุดค่ะยังคงอยู่ในกรอบนี้อยู่นะคะส่วนการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนค่ะจะกำหนดยังไงกันดีนะคะราคาน้ำมันในตลาดโลกหลังจากที่ rebound ขึ้นมาตอนนี้เริ่มย่อแล้วนะคะไม่รู้ว่าจะย่อเพื่อขึ้นหรือว่าจะลงลึกนะคะจะส่งผลกระทบต่อหุ้นในกลุ่มพลังงานยังไงและก็ SET Index ของไทยยังไงเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะคุณรณกิจจะกลับมาเปิดกราฟให้เราดูและเปิดสายให้ปรึกษาหุ้นในรายการ Stop Loss ช่วงที่ 2 หลังโฆษณาช่วงนี้พักโฆษณากันก่อนค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Stop Loss ค่ะ ช่วงนี้ยังคงนั่งอยู่กับทางรองกรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์คันทรี่กรุ๊ปนะคะคุณรณกิจสารินวงศ์ค่ะ คุณรณกิจคะเรามาดูเซตกันหน่อยนะคะ ตอนนี้นะคะถ้าเราดูดัชนีกันนะคะอยู่ที่
ครับ
1,600 จุดแล้วนะคะก็จากลบ
บวกเล็กน้อยนะฮะบวกเล็กน้อย
นะคะก็พลิกมาบวกแล้วนะคะยังมีความเสี่ยงไหมคะ
ใช่ครับ
1,600 เราจะยังมีโอกาสหลุดไหมคะ
ก็เราเห็นตรง 1,600 จุดเนี่ยมาหลายวันนะครับแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะผ่านไปได้โดยเด็ดขาดนะครับโดยในทางทฤษฎีของเทคนิคเองก็บอกว่าการที่ไม่สามารถจะผ่านจุดใดจุดหนึ่งเป็นระยะเวลาหลายๆครั้ง
ค่ะ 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 ค่ะ
เรียกว่าเทสไม่ผ่าน
อืม
นะฮะทางเทคนิคบอกว่าให้ระวังจะเป็นแรงขายเกิดขึ้น วันใดวันหนึ่ง
วันใดวันหนึ่ง
วันใดวันหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เรายังต้องเฝ้ามองและระมัดระวังอยู่ว่าตรง 1,600 จุดนั้นยังเป็นจุดที่วิกฤตอยู่นะครับก็อย่าเพิ่งวางใจนักเพราะฉะนั้นตรง
ค่ะ
1,600 จุดนั้นก็อาจจะเป็นจุดที่เราจะต้อง มีการปรับพอร์ตปรับฐานไปนะครับหรือแม้แต่ว่าการปรับขึ้นก็ตามเนี่ยมองแนวต้าน
ค่ะ
1,605.1 1650 ซึ่งเป็นแนวต้านสูงสุดที่จะมองเนี่ยเขามี
ค่ะ
upside แค่ 3% เองนั่นเองถือว่าน้อยนะครับ
upside แค่ 3% นะคะเดี๋ยวเรามาดูกราฟประกอบกันนิดนึงนะคะทำไมเซ็ตถึงหวือหวาจังคะในช่วงจังหวะที่บวกอย่างเมื่อวานนี้ขึ้นไป
3% นะครับ ครับ ครับ
20 กว่าจุดเลย
ครับ
นะคะแล้วพอเวลาลงเองเนี่ยก็คือมาลงมาทดสอบ 1,600 อะคะ
ฮะก็แสดงให้เห็นว่าตรง 1,600 นั้นมีอิทธิพลอยู่
ค่ะ
นะฮะมาดูกราฟล่าสุดนิดหนึ่งเป็นกราฟที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับอันนี้เป็นกราฟที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เห็นว่าเมื่อวานนั้นเปิดขึ้นไปค่อนข้างสูงนะครับ
ค่ะ
พอเปิดสูงแล้วปิดต่ำลงแบบนี้เนี่ยทางด้านเทคนิคเองเป็นสัญญาณที่เตือนว่าวันนี้อาจจะมีการปรับฐานขึ้นในช่วง หลังจากนี้นะครับก็พูดง่ายว่า วันนี้โดยเทคนิคน่าจะปิดต่ำลงนะโดยทฤษฎีนะฮะก็ให้ความระมัดระวังว่าการเกิดตรงนี้นี่เราเรียกว่าเกิดภาวะ
ค่ะ
divergence ทางเรื่องของกราฟนะครับอาจจะปิดต่ำลงมาแถวแนวรับ
ค่ะ
1585 และไม่ควรหลุด 1580 ที่เกิดในต้นรายการนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อาจจะอยู่ตรง
ค่ะ
1585 1590 อยู่นะครับแต่ก็มองว่าถ้าปิดระดับนี้โอกาสจะย่อตัวในวันพรุ่งนี้ยังคงมีความเป็นไปได้อยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วกลยุทธ์ช่วงนี้ล่ะคะควรจะปรับพอร์ตยังไงและเลือกหุ้นยังไงดีคะ
ครับ มาดูปัจจัยนิดหนึ่งว่าปัจจัยนั้นจะมีอะไรบ้างเห็นว่าในช่วงอย่างวันนี้เนี่ยปัจจัยจากเรื่องของกรีซปัจจัยจากเรื่องของราคาน้ำมันก็มากระทบนะครับลดลงไป
ปัจจัยนะคะ ค่ะ
4.6 เหรียญ แล้วก็เรื่องของกรีซจะมีปัญหาอยู่เพราะว่าดูเหมือน ECB จะคุยไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับยังไม่ยอมกรีซนะครับส่วนบ้านเราเองปัจจัยเรื่องของเงินเฟ้อมีผลนะครับเพราะว่าเงินเฟ้อที่ลดลงต่ำมากๆแบบนี้นะครับอาจจะกระทบกับ
ค่ะ
GDP เพราะว่าทำให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจนั้นชะลอตัวนะฮะแล้วสิ่งสำคัญที่ผมกำลังมองคือว่า
ค่ะ
ค่า PE ของเซ็ตปัจจุบันนี้นะครับเข้ามาแตะระดับเกือบสูงสุดนะฮะ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาซึ่งในอดีตเคยแตะตรงนี้มา1ครั้งแล้วก็ปรับตัวลดลงนะครับว่าปัจจุบันเซ็ตอยู่ตรงนี้แล้ว PE ตรงนี้ นะฮะโดยทฤษฎีก็บอกว่าให้ความระมัดระวังเพราะว่าดัชนีนั้นมีค่า PE ค่อนข้างสูงครับคุณหมวยครับ
ค่ะก็อาจจะมีการพักลงนะคะเพราะฉะนั้นยังเป็นปัจจัยที่กระทบอยู่โดยเฉพาะเรื่องของราคาน้ำมันที่หลุด
ใช่ครับ
50 เหรียญอีกรอบหนึ่งด้วย
ใช่ครับ
นะคะ ในช่วงนี้เราจะเริ่มทยอยเปิดสายนะคะแต่ก่อนที่จะไปเปิดสายมาที่หุ้นเน็ตแนะนำกันก่อนนะคะวันนี้แนะนำเป็นตัวไหนคะ
หุ้นเด่น นะครับ ครับ หุ้นเด่นวันนี้เป็นพลังงานทดแทนนะครับซึ่งผมเลือกไว้ว่าเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่ราคานั้นลงมาก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็เป็นปีที่ดีสุดของเขาคือปี
ค่ะ
58 เป็นต้นไป
ค่ะ
บริษัทนี้จะเป็นบริษัทที่มีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับ บริษัทที่ผมเลือกในวันนี้เป็นบริษัท UAC นะครับ UAC นั้นทำธุรกิจในเรื่องของพลังงานทดแทนหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นชีวมวลนะครับปัจจุบันมีชีวมวลอยู่ถึง 26 เมกะวัตต์นะครับแล้วก็มี solar rooftop อีก 3 เมกะวัตต์แล้วก็เตรียมที่จะร่วมธุรกิจทำโซลาร์ฟาร์มอีกอย่างน้อย 20 เมกะวัตต์นะครับถือว่าเป็นบริษัทที่ ค่อนข้างดีและอยู่ในธุรกิจนี้มายาวนานกว่าเพื่อนเลยนะครับผมว่าน่าสนใจเพราะว่า UAC ในอดีตราคาเคยอยู่สูงถึง14 บาทนะครับตอนนี้ย่อลงมาเหลือประมาณ10 บาทเองนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้เป็นปีที่กำไรค่อนข้างดีแล้วและดูจากกราฟเองจะเห็นว่ากราฟของ UAC นั้นฟอร์มตัวเป็น W shape นะครับ RSI เป็นสัญญาณซื้อตรงนี้ให้แนวต้าน 12 บาท เป็นหุ้นตัวหนึ่งที่ผมมองว่านักลงทุนน่าซื้อสะสมหุ้นตัวนี้นะครับระยะ medium term นะครับน่าสนใจครับ
ค่ะ มีราคาที่เหมาะสมไหมคะ
ราคาที่เหมาะสมอยู่ระหว่างการประเมินเพราะเรารอเรื่องของโซลาร์ฟาร์มฮะว่าโซลาร์ฟาร์มนี้เนี่ยบริษัทจะทำกี่เมกะวัตต์จะเป็นตัวที่บอกได้ว่าราคาควรจะเป็นเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ ค่ะแนวต้าน 12 บาทต้องมีจุด stop loss ไหมคะ UAC เช้านี้ขึ้นมา 5% แล้วค่ะ
ผมมองว่า UAC นั้นย่ำฐานอยู่ตรง9บาท80โดยประมาณเพราะนั้นนะฮะ
ค่ะ
จุด stop loss ของหุ้นตัวนี้คือประมาณ9บาท20ถ้าหลุดก็อาจจะต้อง stop loss ไว้ก่อน
ค่ะหน้ากระดาน 10 บาท 20 นะคะแนวต้าน 12 บาท UAC ค่ะ
ครับ
มาที่สายกันนะคะก่อนที่เราจะไปดูกลุ่มพลังงานกันด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปที่สายของคุณราชันเข้ามารอนานแล้วนะคะคุณราชันสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
เชิญค่ะ
ครับพอดีติดในสายติดแจ๊สอะครับ
ค่ะติดจัสมินต้นทุนเท่าไหร่คะ
ประมาณ ก็ไม่ติดอะครับ8 บาทอะครับประมาณนี้ครับ
อ๋อเพิ่งซื้อนะคะ
แล้วพอดีจะซื้อเพิ่มรอรับไอ้ปันผลพิเศษดีไหมครับ
ค่ะเดี๋ยวรอฟังคำแนะนำนะคะจัสมินต้นทุนอยู่8 บาทค่ะคุณรณกิจคะซื้อเพิ่มได้ไหมคะ
ครับ ก็ปันผลพิเศษยังไม่ประกาศ
ค่ะ
ยังไม่ทราบตัวเลขด้วยนะครับก็เรามีต้นทุนต่ำอยู่แล้วนะฮะก็ถือว่าโอเคอยู่แล้วนะครับ
8บาทนะคะ ค่ะ
ถ้าเกิดจะซื้อรับปันผลพิเศษ กว่าจะจ่ายก็ยังไม่ได้จ่ายนะวันนี้พรุ่งนี้นะครับต้องรอไว้ระยะเวลาประกาศก่อนตอนนี้อาจจะมีการ
ค่ะ
sell on fact นิดนึง ถ้าเกิดจะรับลงมารอรับประมาณสักใกล้ๆ8บาท20แล้วกันครับ
ค่ะอาจจะต้องรอนิดนึงนะคะจะมี
นะฮะ
sell on fact นิดนึงนะคะ
ครับ
ต่อที่สายคุณยานีค่ะคุณยานีสวัสดีค่ะ คุณยานีคะ คุณยานีค่ะ เดี๋ยวให้ทีมงานสลับสายนะคะในช่วงรอสายนะคะมาดูกลุ่มพลังงานกันดีกว่าค่ะปตท.นะคะราคาน้ำมันคุณรณกิจมองยังไงคะจะลงลึกไหมคะ
ครับ ครับปตท.วันนี้เปิดเช้ามาก็ย่อตัวลงเล็กน้อยนะครับก็อาจจะพักตัวแถวๆนี้นะครับ360 ถึง364เป็นแนวรับของเขาครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะส่วนตัวของปตท.สผ.และปตท.
นะครับ ครับ
PTTGC ด้วยค่ะ
ครับปตท.สผ.ถ้าดูแล้วเนี่ยวันนี้ก็เปิดต่ำลงเหมือนกันนะครับก็ครับปตท.สผ.นะฮะก็คงจะย่อตัวแถวๆนี้นะครับแนวรับอยู่ที่115เป็นแนวรับแนวต้านอยู่ที่120ครับ
EP นะคะค่ะ ค่ะ PTTGC ค่ะ
ครับ PTTGC นะครับ
ค่ะ
ก็ดูจากเช้านี้ก็เปิดต่ำแล้วก็ทิ้งตัวลงมาเลยนะครับก็อาจจะพักตัวลงมาแถวๆ58
ค่ะ
บาทครับ
ค่ะแนวต้านล่ะคะ
แนวต้านของ GC ตอนนี้ดูแล้วยังน่าจะติดอยู่ที่60 บาทครับ
ค่ะมาต่อที่สายคุณบุ๋มค่ะคุณบุ๋มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
สอบถาม 2S ค่ะ ซื้อไว้ที่ 4.77 ค่ะ ควรทำยังไงดีคะ
ตัวไหนนะคะ ตัวไหนคะ
2S เลข2แล้วก็ S สิงคโปร์ค่ะ
ค่ะ ซื้อไว้ต้นทุนเท่าไหร่คะ
4.77 ค่ะ
4.77 นะคะ 2S นะคะ หน้ากระดานอยู่ที่
ค่ะ
2S ค่ะ อยู่ที่หน้ากระดานอยู่ที่ 3บาท96สตางค์ค่ะ
ครับ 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 2S ตอนนี้ยังหาปัจจัยเข้ามาดูยากนิดหนึ่งนะครับต้นทุนเท่าไหร่นะครับคุณหมวย
ค่ะ ค่ะ 4บาทกว่าค่ะ
ต้นทุน 4 บาทกว่าผมว่าลองถือไว้สักนิดหนึ่งรอดูผลประกอบการออกมาเป็นยังไงแล้วค่อยมากำหนดกลยุทธ์อีกครั้งหนึ่งครับเพราะราคาก็ลงมาเยอะแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะอาจจะต้อง ลงมาต่ำแล้วนะคะ แต่ว่าต้องรอจริงๆ
ใช่ครับ
เพราะว่ายังไม่มีสัญญาณของการขึ้นนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ มาต่อที่สายคุณยานีค่ะ คุณยานีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อยากถามว่าหุ้นไทยคอนค่ะ
ค่ะ
กับ สยามโกบอสยามค่ะ สยามโกบอค่ะ
ถามตัวไหนนะคะ
สยามโกบอกับ
ค่ะ
ไทคอนค่ะ
ค่ะไทคอนนะคะ ต้นทุนเท่าไหร่คะ
ที่ไหนแล้วก็ พื้นฐานยังไงช่วยบอกหน่อยค่ะ
โทษนะคะ ซื้อไว้ต้นทุนเท่าไหร่คะ
ไทคอนนี่ซื้อต้นทุน 17.7 บาท แต่สยามโกบอนี่ยังไม่ได้ซื้อ
ค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขอตอบตัวเดียวก่อนละกันนะคะ มาที่ไทคอนก่อนค่ะ
ครับยังไงก่อนจะซื้อหุ้นเช็คพื้นฐานก่อนนะครับไม่ใช่ว่าซื้อแล้วเนี่ยไม่ทราบว่าพื้นฐานเป็นยังไงแสดงว่าเรายังไม่ได้ศึกษาข้อมูลนะครับ
ค่ะได้ค่ะ ค่ะ
ไทคอนก็เป็นช่วงที่ดีของเขาในช่วงไตรมาสที่4แล้วก็จะมีปันผลค่อนข้างดีด้วยนะครับถ้าเกิดมีหุ้นตัวนี้อยู่ราคาลงมาลึกแล้วด้วยก็อาจจะถือสักระยะหนึ่งก็ถือว่าเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่น่าลงทุนรับปันผลครับ
ค่ะสำหรับไทคอนยังถือได้นะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วก็ พื้นฐานยังไงต้องเปิดงบประกอบด้วยนะคะ
ครับ
เพราะว่าบางทีนักวิเคราะห์ไม่ได้ cover พื้นฐาน
ดูบทวิเคราะห์ด้วยนะฮะบทวิเคราะห์มีเยอะเลย
หุ้นทุกตัวแล้วก็บทวิเคราะห์ด้วยเพราะหุ้นมีหลายร้อยตัวมากนะคะ
อยากให้ศึกษาพื้นฐานก่อนลงทุนนะครับ
ก่อนเข้าซื้อนะคะ มาต่อที่สายถัดมากันค่ะ สายคุณปิยพรนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอยาก
เชิญค่ะ
ถามหุ้น TRC นะคะ
ค่ะ ซื้อหรือยังคะ TRC
ยังค่ะ
ยังนะคะ TRC 9 บาทค่ะ ขึ้นมา 2% กว่าแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ
ราคานี้ไม่แนะนำครับเพราะว่าราคาหุ้น TRC นั้นขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วต่อเนื่องตั้งแต่ราคา4
ไม่แนะนำค่ะ
บาทขึ้นมาจนตอนนี้นะครับขึ้นมาเกือบเท่าตัวแล้วการเข้าไปซื้อตรงนี้ผมว่ามีความเสี่ยงครับ
ค่ะ เสี่ยงจะติดดอยนะคะ ไม่แนะนำค่ะ ไปที่สายคุณปุ๊กค่ะ คุณปุ๊กสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
จะฝากคำถามเกี่ยวกับหุ้น PSTC นะคะ กับตัวโซล่านะคะ ขอแนวรับแนวต้านด้วยนะคะ
ขอสักตัวหนึ่งแล้วกันนะคะ ตัวโซล่าแทนได้ไหมคะ
PSTC ค่ะ
PSGC นะคะ
ค่ะ ค่ะแนวรับแนวต้านนะคะ ยังไม่ได้ซื้อนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
น่าจะเป็น PSTC นะครับ
ค่ะใช่ค่ะ ขอดูแนวรับแนวต้านให้นิดนึงนะคะ
ครับ แนวรับถ้าดูจากวันนี้ก็1.85 บาทนะครับแนวต้านของตัวนี้จิตวิทยาอยู่ที่2
ค่ะ
บาทครับ
ค่ะ กรอบค่อนข้างแคบใช่ไหมคะ
ครับกรอบค่อนข้างแคบครับ
ค่ะ มาต่อที่สายคุณพานะคะ คุณพาสวัสดีค่ะ
ค่ะจะรบกวนถาม PSTC นะคะว่าถ้าซื้อลงทุนเนี่ย ซื้อได้ที่เท่าไหร่ถามต่อจากคนตะกี้แล้ววันนี้มีข่าวร้ายจากเมื่อวานไหมคะเพราะเห็นเทขายเยอะมากเลยค่ะ
ซื้อแนวลงทุนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เก็งกำไรอีกคนหนึ่งจะเก็งกำไรอะค่ะ รับเท่าไหร่ดีคะขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ฟังทางทีวีค่ะ
งั้นเดี๋ยวดูเป็นแนวรับแนวต้านนิดนึงถ้าเกิดลงทุนต้องไปดูพื้นฐานอีกเช่นเคยนะคะค่ะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับครับสนใจหุ้นอะไรไม่ทราบฮะ
ค่ะตัวนี้เลยค่ะ
ตัว PSTC
ค่ะ
โดยพื้นฐานของ PSTC ค่อนข้างดีครับผมประเมินมูลค่าหุ้นไว้ในอนาคตคือถึงปี 59 เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ราคาหุ้นที่เหมาะสมไม่ต่ำกว่า 4 บาท นะครับแต่ระยะสั้นอาจจะผันผวนหน่อยนะครับเพราะว่าวอลุ่มเข้ามาเยอะเพราะฉะนั้นช่วงสั้นเราอาจจะซื้อไว้เมื่อราคาปรับลงแต่ว่าให้ถือลงทุนระยะยาวครับ
ค่ะ ค่ะ ขอแนวรับหน่อยได้ไหมคะคือเราดูแล้วมันหลุดเส้นค่าเฉลี่ยลงมาแบบนี้มีโอกาสจะลงไปขนาดไหนคะ
ครับ ครับ เนื่องจากว่าราคาหุ้นขึ้นมาต่อเนื่องหลายวันนะครับ PSTC นะครับก็อาจจะมีการ
ค่ะ
take profit เกิดขึ้นแนวรับประมาณสัก1.85 บาท นะครับเป็นตัวที่น่ารับนะครับแต่ว่าอย่างที่เรียนว่า ลงทุนระยะยาวนะครับตัวนี้ทำพลังงานทดแทนหลายตัวเลยแล้วก็กำลังที่จะได้พลังงานขยะเข้ามาอีก8
ค่ะ
เมกะวัตต์
ค่ะ
ซึ่งพลังงานขยะนั้นทำให้บริษัทมีมูลค่าเพิ่มขึ้นถึง4 บาทครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นคือระยะยาวก็ถือได้แต่ว่ารอจังหวะการตั้งรับให้ดีด้วยนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะมาต่อที่สายถัดมาขอเป็นสายสุดท้ายนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เชิญค่ะ
ผมจะเข้าซื้อระหว่าง AGE กับ UAC นะครับลงทุนระยะยาวครับตัวไหนน่าสนใจกว่ากันครับ
KCE กับ UAC อะคะ
AGE กับ UAC ครับถูกต้องครับ
AEC นะคะ
ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณครับ
มาดูเชิงเทคนิคให้แล้วกันนะคะ AEC ค่ะหน้ากระดานบาท59สตางค์นะคะดูแนวโน้มเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ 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 ก็มีสัญญาณเป็น Technical Rebound ขึ้นมาสำหรับ OAC นะครับแนวต้านตัวนี้อยู่ที่1.65
ค่ะ
บาทนะครับแนวรับไม่ควรจะหลุด1.55 บาทครับถ้าหลุดก็เป็นสัญญาณขาย
ค่ะ
นะครับ
ถ้าจะซื้อในระยะยาวดูจากแพทเทิร์นแล้วพอจะได้เปรียบไหมคะ
ครับ ดูจาก pattern ผมว่าเป็นการ trading ซะมากกว่าสำหรับตัว AEC ครับ
ค่ะ
นะครับ
UAC ล่ะคะ
UAC เมื่อสักครู่ที่ให้ไปเป็นหุ้น Fundamental อยู่แล้ว
ค่ะ
นะฮะก็แนะนำว่าเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่น่าซื้อลงทุนมากกว่าครับถ้าเกิด trading ก็จะมีแนวต้านของเขาอยู่ที่ 11 บาทเป็นแนวต้านสำคัญนะครับ
ค่ะอยากจะซื้อลงทุนนะคะสองตัวนี้เลือกตัวไหนดีคะ
ครับ ถ้าซื้อลงทุน UAC จะเป็นตัวที่เหมาะกว่าครับเพราะว่ามีความชัดเจนในเรื่องของพลังงานทดแทนครับ
ค่ะก็แนะนำเป็นตัว UAC มากกว่านะคะ
ใช่ครับ
ค่ะขออนุญาตมาดูบางจากให้นิดนึงนะคะกับข่าวเรื่องของ PTT ที่จะขายหุ้นออกมาให้กองทุนวายุภักษ์นะคะแล้วก็
ครับ
BCT ก็ราคาขยับขึ้นมาค่ะ
ครับ
ดูในเชิงเทคนิคเป็นยังไงบ้างคะ
ในเชิงเทคนิคของบางจากมี technical rebound นะครับวันนี้อาจจะ rebound ได้นะครับแนวต้านของเขาอยู่ที่ประมาณ35 บาทนะครับตอนนี้เนื่องจากว่ามีข่าวเข้ามา
ค่ะ
ทำให้ตัวราคาหุ้นนั้นอาจจะมีปัจจัยกวนเล็กน้อยเพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะต้องรอให้จังหวะราคานิ่งกว่านี้หน่อยครับ
ค่ะขออนุญาตมาดู top 5 ค่ะโรงพยาบาลกรุงเทพให้หน่อยนะคะโรงพยาบาลกรุงเทพนี่ราคาไต่ขึ้นมานะคะหลังจากที่เมื่อวานทะลุ19ขึ้นมาค่ะ
ครับ ก็ถือว่าเป็นราคาที่ new high นะครับแล้วก็ดูจากกราฟเองเนี่ยก็ยังไม่เรียกว่าเป็น
ค่ะ
overbought นะครับเพราะนั้นอาจจะมีการ follow buy ได้อีกนิดหนึ่งนะครับ ก็แนวจิตวิทยาของโรงพยาบาลกรุงเทพหรือ BGH เนี่ยอยู่ที่ 20 บาทครับ
ค่ะ อยู่ที่ 20 บาทนะคะ
ครับ
เชิงจิตวิทยานะคะ ก็สามารถคนที่เล่นสั้นนี่ขายได้ในบริเวณนั้นใช่ไหมคะ
ได้ครับ เพราะว่ามีโอกาสจะทดสอบตรง
ค่ะ
high เดิม high เดิมก็คือ 19บาท80 ครับ ฟอร์มค่อนข้างดีทีเดียวครับ
ค่ะ ตัวของ True นะคะราคาก็พยายามจะยืนค่อนข้างแข็งแกร่งพอควรนะคะ
ครับ ฮะตัว True เมื่อวานปรับลงมาวันนี้เริ่มมี Technical Rebound จะติดแนวต้านตรง 13บาท80 ครับ
ค่ะ
ครับ
ติดแนวต้านที่ 13บาท80 นะคะ ค่ะ มากำหนดกลยุทธ์กันอีกนิดนึงค่ะ คุณรณกิจคะทิ้งท้ายช่วงนี้เซ็ตจากบวกกลับมาลบแล้วนะคะ
ฮะ ก็ ครับ
1,598.85 จุดค่ะ
ก็อย่างที่เรียนว่าถ้าเป็นระยะช่วงสั้นนั้น ถ้าเกิดดัชนีวันนี้ปิดต่ำลงปิดต่ำกว่าเปิดนะครับเย็นนี้ถือหุ้นกลับบ้านน้อยหน่อยครับแต่ถ้าเกิด
ค่ะ ค่ะ
วันนี้สามารถปิดสูงขึ้นปิดเกิน 1,600 นะครับก็ยังสามารถถือหุ้นกลับบ้านได้สบายๆครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ยังย้ำกันนะคะว่าแนวรับอยู่ที่ 1,580 จุดนะคะส่วนแนวต้านคุณรณกิจให้ไว้
ใช่ครับ
1,605 จุดและ 1,610 จุดยังคงอยู่ในกรอบนี้ค่ะ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณรองกรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์คันทรี่กรุ๊ปนะคะ คุณรณกิจสารินวงศ์ค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมติดตามการวิเคราะห์ของคุณรณกิจนะคะ และบริษัทหลักทรัพย์คันทรี่กรุ๊ปได้ในรายการ Stop Loss ค่ะ ช่วงนี้หมดเวลาแล้วอีก1ชั่วโมงข้างหน้าชมคลิปวิดีโอย้อนหลังที่ YouTube Stop Loss by THANAWAN PANTHACHOT นะคะ คุณรณกิจสารินวงศ์จากบริษัทหลักทรัพย์คันทรี่กรุ๊ปหวย THANAWAN PANTHACHOT และทีมงานเนชั่นลากันไปก่อนในช่วงภาคเช้าวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ